กอดครั้งสุดท้ายเชิญชมครับ
อายผิดมากใช่ไหม จนนางต้องมาทิ้งอาย อยากขอคืนใจแล้วไปกับเขา เฮาเลิกกันได้ไหม คือคำที่เธอเอ่ยเว้า อยากสิไปกับเขา อ้ายขอจัก อย่าง ให้ฮู้ว่ายังฮัก กอดเจ้าครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ก่อนใครสิพาเจ้า หนี เพราะใจดวงนี้ยังรักเธอมา มือข้างขวาลูบหลังเบาๆ คลายกอดเจ้าแล้วหอมที่หน้าผาก ลาก่อนที่รักอายหักน้อง เด้อ ย้อนว่าหักหมดใจ เกิดมาบ่เคยร้องไห้ บ่เคยเสียใจ อะไรขนาดนี้ อ้ายบ่คิด บ่ฝัน นิทานสิจบจังสี อยากสิไปอีหลี ให้ฮู้ไว้เด้อนาง อ้ายยังบ่หมดฮัก โอ้ กอดเจ้าครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ก่อนใครสิพาเจ้า หนี เพราะใจดวงนี้ยังรักเธอมา มือข้างขวาลูบหลังเบาๆ คลายกอดเจ้าและหอมที่หน้าผาก ลาก่อนที่รักอายหักน้อง เด้อ โอ้ อายหักน้ อง เด้อ กอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ต่อไปให้ลืมน้องสา ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้อายพื้นหนึ่ง น้องขอบคุณที่อายกอดกันเจ้ายอมรับว่ามันสุดซึ้ง แม้ยังคิดถึงแต่หักบ่ได้ แล้วกอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ต่อไปมึงแย่งเจ้า ของความหักเฮาสองมันจบลงแล้ว อายอยากให้เจ้าหวนคืนมาเบิ่งสายตาคงบ่มีแวว มันจบลงแล้วเหลือเพียง กอดครั้งสุดท้าย
เคครับให้กำลังใจกันหน่อยเชิญครับ
สวัสดีครับ
กอดครั้งสุดท้ายนะเพลงนี้เป็นเพลงของคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับผมที่ได้แต่งขึ้นมา ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากเลย แล้ววันนี้ ขับร้องโดยลีโอ ผมรู้สึกว่ามัน มีความแบบละเมียดละไมมากแบบฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นกอดครั้งสุดท้ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับสุดยอดมากครับผม
ขอบคุณครับ
พี่เอนะครับเชิญครับ
เห็นด้วยครับในวันนี้อารมณ์เพลงล้วนๆเลยลูก คือส่งมาแล้วเราเชื่อเลยว่าผู้ชายคนนี้คือได้เพียงแค่กอดครั้งสุดท้ายจริงๆมันกลืนไปหมดเลย มันดูได้หมดแล้วก็ฟังได้เพราะด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เชิญอาจารย์แม่ฮะนั่งยิ้มอยู่เนี่ย
ขอบคุณครับ
คือแม่ดีใจอะลูกเหมือน เห็นหลายๆอย่างของลีโอ ซึ่งมองย้อนกลับไปแล้วแม่ก็รู้สึกว่ามาถึงวันนี้มันลงตัวมากๆเลยอะลูก ไม่ว่าหนูจะดึงไมค์หนูจะย่อตัวจะดึงจะย่อขาดึงเพื่อช่วยเสียงอะไรเงี้ย มันดูมาจากใจจาก feel ทั้งหมดเลย มันก็เลยนั่นน่ะลูกมันก็เลยแบบมันส่งอารมณ์เพลงดีมากถามว่า สังวาสสำเนียงมันอาจจะไม่เป๊ะแต่ feel มันโคตรเป๊ะเลยแค่นั้นเองลูก
อ่ะไรอันเชิญครับ
ฟังและอินตามหลับตาฟัง ดีเลยเพลงนี้ก็สุดยอดมากครับให้น้องเก่งอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณครับ